ซอสในวันนี้พาไปกินไก่ทอดที่กำลังเป็นกระแสกันอยู่ตอนนี้กับ WingStop แบรนด์ดังจากอเมริกาที่ขึ้นชื่อเรื่องการกินไก่ทอดจุ่มซอสทำเอาคนอยากกินกันไปทั่วโลกเลย แล้ววันนี้เขามาเปิดสาขาแรกในไทยที่ MBK แล้วนะ นาทีนี้ต่อให้ต้องรอคิวยาวเป็นหางว่าวก็ต้องยอมแล้ว ที่ WingStop นะเขามีไก่ให้เลือกกันถึง สาม แบบ มีทั้งไก่ไม่มีกระดูกปีกไก่และสันในไก่ แล้วเขาก็จะมีรสชาติให้เลือกกันถึง เก้า รสแบบจุกๆ คือเอาใจคนรักการกินไก่ไม่ว่าจะเป็นรสเค็มหวานเผ็ดไปจนถึงเผ็ดมากก็มีเสิร์ฟครบรสกันไปเลย และหลังจากที่ต่อคิวอยู่นานก็ได้กินแล้ว เราสั่งไก่ไม่มีกระดูกมานะ คือส่วนเนี้ยจะเลือกได้ถึง สอง รสชาติเลย ก็จัดมาสิกับ Atomic Blast รสเด็ดรสดังจากแบรนด์ที่เข้าทางคนกินเผ็ดเลย คือพอกินไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะค่อยๆเผ็ดร้อนเผ็ดระเบิดเผ็ดจนสะอึกจนหายสะอึกก็ยังไม่หายเผ็ด ใครที่ชอบกินเผ็ดท้าประลองเลย ส่วนรสที่ สอง นะเราเลือกเป็น Texas Buffalo อันนี้จะเผ็ดน้อยกว่าและกินง่ายกว่ามาก ต่อมากับปีกไก่ก็มีให้เลือก สองรสเหมือนกัน ใครที่ไม่ค่อยติดแซ่บแต่โดนใจกับรสหวานเค็มมากกว่า พี่พนักงานก็แนะนำว่าให้ลองรส Hot Honey Rub และรส Louisiana Rub ดูนะ ตอบโจทย์แน่นอน ทีนี้แหละทีเด็ด คือเราชอบกินสันในไก่มาก แล้วของ WingStop คือเนื้อนุ่มมาก เราสั่งเป็นรส lemon pepper มา มันก็จะให้กลิ่นหอมๆ สดชื่นสดชื่นของเลมอน แต่ที่เด็ดเลยก็คือจะต้องกินคู่กับ ranch dip คือจุ่มแบบนี้เลยทุกคน แล้วกินคำโตๆ คืออร่อยคือแสงออกปากอันนี้ recommend อย่างแรง อ๋อ เราสั่งเป็นชุด combo มานะ คือในเซ็ตมันก็จะมี dip มีเครื่องดื่ม refill แล้วก็มีของทานเล่นให้เลือกระหว่างเฟรนช์ฟรายและโคสลอแน่นอนว่าเด็กอ้วนอย่างเราเลือกเฟรนช์ฟรายอัปเกรดเป็นเฟรนช์ฟรายวูดู หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เอามาจิ้มกับ ranch dip คือเข้าขาเหมือนเกิดมาเพื่อคู่กันเลยล่ะ เอาเป็นว่าใครที่ชอบกินไก่ทอดก็มาเข้าคิวสั่งไก่ทอดสูตรอเมริกาของ WingStop กันนะ จะได้คุยกับเขารู้เรื่องว่าไก่ทอดระดับโลกรสชาติเป็นยังไง